ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้บาร์บี้จะมาทำคลิปเป็นดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ซึ่งวันที่นะคะสามารถดูได้ที่ช่อง description เลยเป็นการแบ่งลัคนาราศีหรือวันที่ตามแบบตะวันตกนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะ เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะเปิดไพ่นะ ให้ดูนะคะ แล้วก็บาร์บี้ขอประชาสัมพันธ์ quickly อีกแล้วทุกทุกครั้งทุกคลิปนะคะอย่าเพิ่งรำคาญกันใครที่แบบอยากลงคลาสของเดือนมกรานะ ที่บาร์บี้จะสอนแล้วอ่ะ เออบาร์บี้ให้เวลาอีกประมาณครึ่งเดือนใช่ไหม เอออีกอีกประมาณวันที่สิบเนี่ยแหละใครที่อยากเรียนคลาส เออเขาเรียกว่าอะไรนะยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่านะคะ ใครที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ต้องลงนะ อกหักเสียใจอะไรอย่างเงี้ยมาลงเลย เพราะว่าราคาไม่ถึงหลักพัน จากปกติ หกพัน กว่า แล้วคลาส Romantic Angel ด้วยนะคะ ไพ่นางฟ้าที่สอนเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงนะคะ ใครที่สนใจมาในราคาพิเศษ ถ้าใครที่มาหลังจากนี้ได้ราคาเต็มก็ลงได้นะคะ ไพ่ยิปซีก็มีสอน ส่วนคลาสที่บาร์บี้จะสอนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ให้ราคา Early Bird เลย คือคลาส How to ตกหลุมรัก เอ่อ How to ทำให้คนตกหลุมรัก ก็คือทำยังไงให้คนชอบเราประทับใจเรา อันนี้ไว้ใช้ได้กับเวลาที่เราแบบจะไปจีบใครอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบอยากแบบอยากได้อะอยากได้เขาแบบว่ามีคน request มาว่าเฮ้ยบี้ทำยังไงให้แบบให้ให้เราได้คนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือทำให้เขาแบบชอบเราก็ได้นะคะ ประทับใจในตัวเราเนี่ยใช้กับเรื่องการงานก็ได้นะคะ ถ้าคุณทำงานเป็นเซลล์ เป็นงานที่ต้องสื่อสารประสานงานกับคนอย่างเงี้ยบาร์บี้ใช้มันเป็นหลักการจิตวิทยาคือหลักการใช้การใช้ rapport นะคะบาร์บี้จะสอนเรื่อง rapport ดังนั้นเนี่ยทุกคนสามารถเอามา adapt ใช้กับเรื่องงานได้ เพราะว่าบาร์บี้ใช้ในการแบบดีลกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าแบบชอบเราอะไรอย่างเงี้ยคือทำยังไง ความสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยก็ใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็อีกอีกอันนึงนะคะ ที่สอนหนึ่งกุมภาคาร์ดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคาร์ดไพ่พระพิฆเนศนะ จะเป็นในเรื่องของการประสบความสำเร็จด้านความรักการเงินการงานนะคะ อันนี้บาร์บี้ไว้ใช้ในดวงส่วนตัว อาจจะไม่ได้ออกสื่อเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วใช้นะคะเอ่อเรื่องความรักก็ได้เหมือนกันนะคะ จะเน้นในเรื่องของชีวิตเรื่องของการ success นะ ใครที่สนใจจากราคาที่พี่พูดมา หกพัน up บวกทุกคลาส ถ้าใครลงทานก่อนที่บาร์บี้สอน ก่อนบาร์บี้สอนจะเหลือไม่ถึงพัน รีบๆลงกันเลย รีบๆลงนะคะ แล้วถ้าบาร์บี้สอนปุ๊บเนี่ย ราคาปกติแล้วนะคะ มาเริ่มเลยนะคะ ชาวราศีธนูลัคนา เมื่อกี้เมื่อกี้บาร์บี้บอกธนูใช่ไหมอืมธนูลัคนาธนูนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณช่วงครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้างนะคะ Jingle bell Jingle bell Jingle bell ล่ะ <laughs> Jingle bell ล่ะ <laughs> ดูร้องไม่เป็น นี่เออบาร์บี้ลืมไป นี่อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากกินน้ำพริกของบาร์บี้นะคะ น้ำพริกยายบี้ เป็นของคุณยายของบาร์บี้เอง อืม สูตรนี้ขายมา ยี่สิบ ปีแล้ว อร่อยมาก รับรองไม่เหมือนใครแน่นอน สั่งได้ที่นี่ที่เดียว กรอบอร่อย จึ้งมาก ใครสนใจแอดไลน์มานะคะ ชิ้นใหญ่แบบยั่วๆมากนะคะ แซ่บ ไพ่ปลุกเสก ใช้ทุกคลิปแบบขาดไม่ได้เลยไพ่ปลุกเสก มา ขอชิ้นนะกัน ขนาดไข่เองยังกินทุกวันเลย <laughs> ธนูแล้วค่ะธนู ความรักความสัมพันธ์เป็นไงบ้าง อืม ค่อนข้างดีอยู่นะ ปกติแล้วไพ่จะไม่ค่อยดีใช่ไหม ถ้าเป็นในเรื่องของคนที่มีคู่อ่ะ มันจะเริ่มแบบมีความเข้าใจกันมากขึ้นแหละ เมื่อก่อนอาจจะมีฟีลแบบอารมณ์แบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบ เหมือนเข้ากันไม่ได้ เข้ากันแบบไม่ไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ยนะคะ คนที่อยากมีลูกนะ มีโอกาสติดติดเด็กนะ ในปีนี้ ถ้าถ้าอยากแบบมีมีลูก แต่ว่าถามว่าติดง่ายไหม ติดยากอยู่นะคะ ก็ก็เหนื่อยเลยอะ <laughs> เหนื่อยเลยนะคะ อาจจะต้องใช้อาศัยแบบความพยายามเยอะหน่อยนะคะ อ่า ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง มามี่มองว่า มีมีเกณฑ์ที่ คุณได้ดิวกับคนที่อยู่ไกลก็มีนะ อยู่ไกลต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะ อืม แล้วมีในในเรื่องของแบบระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนก่อนหน้านี้อาจจะ ถ้าคุณดิวกับคนต่างชาติเนาะ หรือต่างจังหวัดเนี้ย ก่อนหน้านี้อาจจะแบบไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ แต่ว่าในปีนี้พี่ว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะได้แบบมาเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องของคู่อะ เหมือนคุณ เหมือนคู่ที่คุณอธิษฐาน อันนี้เป็น เป็นคลิปที่ดีนะ อืม บอกเลยว่าตั้งแต่ทำราศีมาหลายๆราศีเนี่ย มัน มันอาจจะเป็นแบบดวง <laughs> แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ราศีเนาะ แต่ว่าเท่าที่ดูจาก จากคลิปนี้ บาร์บี้ว่าของราศีธนูได้ ได้ ได้ไพ่ที่ดี มีโอกาสที่จะได้ได้เหมือนแบบได้เจอคู่ที่ที่เราแบบเคยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย คือเคยบ้าเวลาไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแบบอารมณ์แบบถึงคิวยังอ่ะ เอออารมณ์แบบว่าถึงคิวหนูยังอ่ะอะไรอย่างเงี้ย บอกบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าแบบถึงถึงถึงคิวหนูหรือยัง หนูรอรอรอคนเนื้อคู่มานานแล้วนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ถึงคิวแล้วนะจ๊ะ congratulations อย่าลืมอธิษฐานด้วยนะ ถ้าถ้าได้ดีๆอะไรเงี้ย เหมือนเวลาที่บาร์บี้ไปเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ที่วัดอะเออ แล้วแบบบาร์บี้ได้แบบอะไรที่มันไม่ดีเราก็แบบเราก็ฟังแล้วเราก็แบบเหมือนระวังเฉยๆ เราไม่ได้แบบไปใส่ใจกับมัน แต่ถ้าสมมติเราได้ ซี เอ็ม ซี หรือได้สิ่งที่ดีเราก็อย่าลืมอธิษฐาน เพื่อที่คลิปนี้จะได้เป็นของคุณนะคะ ด้านล่างนะ บอกว่า ขอให้เจอคู่ด้วยนะคะ พิมพ์พิมพ์มาด้านล่างเลย หรือถ้าใครอยากติดลูกก็พิมพ์มาได้นะคะ พิมพ์อธิษฐานมาได้นะ เอ่อ มีโอกาสเหมือนแบบ อารมณ์แบบ ไม่ว่าชาวราศีธนูคุณอยากมีครอบครัว คุณคิดว่าคุณอยากจะมีความรักอยากมีครอบครัว แล้วก็ เหมือนแบบ เหมือนแบบว่าสุดท้ายก็ถึงคิวเราแล้วอะเข้าใจป่ะแบบว่าฉันฉันรอ ฉันรอมานานแล้ว เมื่อไหร่บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวหนูสักทีอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็คือแบบ เนี่ยแหละจ้ะ ถึงคิวฉันแล้วจ้ะอะไรเงี้ยนะ สิ่งที่ฉันแบบรอรอมานานแรมปีนะคะ ท้ายที่สุดแล้วก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าโอเคงั้น งั้นโอเคงั้นถึงคิวเธอแล้วอะไรเงี้ย สุดท้ายก็คือได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ มีโอกาสนะคะ ได้เจอคู่ แล้วก็ถ้าถ้าคนที่มีคู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้แบบเป็นครอบเป็นครัวกัน หรือว่าความสัมพันธ์ถ้าถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นแต่งงานหรือหรือมีครอบครัวหรือมีลูกด้วยกันเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์มันน่าจะแบบไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระหว่างมกราถึงมีนาคมนะคะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ มกราถึงมีนา เหมือนแบบมันจะรักกันขึ้น จุดจุดมันจะจบจบในเรื่องของปัญหานะคะ ที่มันแบบเป็นปัญหาคาราคาซังเกี่ยวกับความสัมพันธ์น่ะ มันจะมันจะดีขึ้นนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของรักตัวเลือกมากกว่าการการทำอะไรลับหลัง คือมันจะดีขึ้นแต่ว่า จุดเนี้ยแหละบาร์บี้รู้สึกว่า ถ้ามันมีความห่างกันนะ ถ้าจะนอกใจก็คือนอกใจช่วงเวลาเนี้ยแหละ แต่ว่า บาร์บี้มีความรู้สึกว่ามัน มันเหมือนแบบว่ามันมันเกิดมันเกิดเพื่อปัญหามันเกิดมาเพื่อที่จะ เหมือน เหมือน ได้แก้อะได้แก้ไขอะเข้าใจป่ะคือมันเกิดปัญหาขึ้นมาก็จริงแต่ว่ามันมันเกิดมาเพื่อที่จะจะให้คุณกับ กับคู่ของคุณอะได้มีการ เคลียร์คัดกันอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ มีเหมือนมีตัวเลือกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนบททดสอบที่ทำให้คุณกับกับคู่ของคุณอะ ดิสคัสกันอะว่าแบบสุดท้ายเธอจะเอายังไงอะไรเงี้ย แล้วก็เท่าที่บาร์บี้มองบาร์บี้รู้สึกว่ามันเหมือนกับมันจะดีขึ้นอะในเรื่องของความสัมพันธ์อะมันมันจะแบบ มันจะได้ได้คำตอบอะเออว่าว่าสุดท้ายแล้วแบบ มันน่าจะ น่าจะได้เป็นครอบเป็นครัวหรือได้สานต่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงมีนาเออช่วงเมษาถึง เมษาถึง มกราคมกุมภาพันธ์เมษาถึง ถึงอะไรนะ เมษาถึงมิถุนายนนะคะว่ามันจะเป็นยังไง สิบดาบ The Lover เมษาถึงมิถุนาเนี่ยมันจะดีขึ้นตรงเนี้ยแหละสิ่งที่คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีมันเนี่ยเริ่มครูเรื่องครูบาอาจารย์คือเอาจริงๆนะคนที่ไม่ใช่คู่นะในปีนี้ของชาวราศีธนูอะ คนที่คุณถามถึงแล้วเขาไม่ใช่คู่ของคุณเนี่ยเขาจะมีเหตุให้ต้องออกไปจากชีวิตของคุณ บอกเลยนะถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณมีเหตุอันเป็นไปที่ทำให้เขาจะต้องออกจากชีวิตของคุณไปแต่ถ้าคนคนนี้ใช่คู่ของคุณจริงๆบาร์บี้บอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากที่ คุณกับเขาจะได้โบ๊ะบ๊ะกัน ตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดเนี่ย justice ความยุติธรรมสิ่งที่คุณร้องหาสิ่งที่คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีเกณฑ์นะบางคนอาจจะต้องเลิกกับแฟนเพื่อ เหมือนจบจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มบางสิ่งบางอย่างนะคะบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันซวยจังเลยทำไมแบบฉันถึงต้องเจอความรักแบบนี้บางทีอาจจะโดนเหมือนที่พี่บอกไปอะหักหลังนะคะการนอกใจการทำการทำอะไรไม่ดีต่อกันแล้วแบบ มันอาจจะมีเหตุให้คุณแบบต้องเลิกกับคนคนหนึ่งไปนะนั่นแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็น ว่ามันไม่เหมาะสมหมายถึง ระหว่างคุณกับอีกคนนึงนะคะ เป็นอะไรที่ไม่ไม่คู่ควรกันเขาก็เลยผลักระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งไปนะอาจจะใช้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ถ้าใครแบบสมัครเรียนเงี้ยใช้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาเวลาที่เราไปข้างนอกเวลาที่เราเอ่อออกเดินทางหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเปิดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะคุ้มครองตัวเราเองได้นะคะ ก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะ ก็คือเขาเหมือนเท่าที่บี้ดูจากเซนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเขาเขาเห็นว่าแบบเออคนเนี้ย ไม่ดีกับเราอะเหมือนบี้อะบี้เป็นนะเพราะว่าบี้อะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเรื่องอะไรเกี่ยวกับ อย่างเงี้ย คือเวลาที่ ไม่รู้อะคือเวลาที่มีคนคิดไม่ดีกับเราอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะจะผลักคนคนนั้นออกไปจากชีวิตเราโดยที่แบบโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวต่อให้เราพยายามแบบต้าน ต้านทานแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่จะทำได้เพราะว่าเหมือนแบบเขาเห็นเขาเห็นแล้วว่าคนคนนี้ไม่ดีคิดไม่ดีกับเรามันก็ต้องมีเหตุอะไรบางอย่าง คือบี้เจอแบบ ในชีวิตบี้นะบี้เชื่อเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเพราะว่าหลังๆอ่ะชีวิตของบี้อ่ะมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับชีวิตบี้อ่ะเยอะมากแล้วบี้เจอแล้วบี้ก็รู้สึกว่าแบบ เออว่ะมัน พอคือเข้าใจไหมว่า มันจะมีเหตุการณ์ ที่ทำให้เราอ่ะอันนี้คือบอกบอกราศีธนูด้วยนะมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอ่ะ ต้องออกจากคนคนหนึ่งอ่ะไปโดยที่คุณอาจจะแบบไม่อยากไปแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วอ่ะ คือตอนนั้นคุณอาจจะงงๆเว้ยว่าแบบ เออทำไมกูต้องเลิกกันวะอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนแบบแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันมีหลายคนมากนะที่มาดูส่วนตัวกับบี้หรือว่ามาปรึกษาบี้อ่ะเขาไม่รู้เว้ยว่าแบบ คือถ้าไม่มาดูไพ่อ่ะก็จะไม่รู้ว่าว่าคนคนเนี้ยคือหักหลังเราคือคือเขาก็จะแบบโทษตัวเขาเองอะว่าแบบคืออยู่ดีๆฝ่ายตรงข้ามอาจจะแบบหายไปจากชีวิตเขาโดยที่อาจจะไม่พูดอะไรเลยสักคำไม่ล่ำลาไม่อะไรเลยไม่บอกเลยว่าแบบเออทำไมอยู่ดีแบบถึงเลิกกันอะไรแบบเนี้ยก็มีนะคะ คือเขาเองก็เลยงงว่าแบบเฮ้ย กูทำอะไรผิดวะอะไรเงี้ยแบบว่า หรือเราไม่ดีหรือยังไงวะทำไมเขาถึงแบบตัดสินใจที่แบบ จะจบความสัมพันธ์กับเราไปอะไรประมาณเนี้ย คือแล้วสุดท้ายแล้วอะเขาก็มาไฟเอาว่าแบบอ๋อคือจริงๆแล้วอะ เราอะไม่ได้ไม่ดีเว้ยแต่แบบ คือเขานอกใจอะไรเงี้ยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตัดไปเลยอะไรเงี้ย คือนั่นแหละคุณจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีที่คุณ เหมือนแบบอยากจะให้เขาอยู่อะไรเงี้ยถ้าคนคนนี้ที่คุณคบอยู่ปัจจุบันอะเป็นคู่ของคุณจริงอะ เขาจะดีขึ้นเข้าใจป่ะคือเวลาที่เราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเราพยายาม บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าแบบ ถ้าเขาคือคนที่ใช่อ่ะขอให้แบบขอให้เขาดีกับเราขอให้คือสังเกตคู่บุญคู่บารมีนะบี้จะบอกให้นะว่าเราสังเกตยังไงเราสังเกตว่าเราอยู่กับเขาอะแล้วเรารู้สึกยังไงเว้ยเรารู้สึกเย็นไหมเรารู้สึกเหมือนแบบเราไว้ใจเขาได้แล้วแบบ เรารู้สึกสบายอะสบายตัวรู้สึกเหมือนแบบ มันดีอะมันแฮปปี้มันมี มันตื่นมาแต่เช้าเนี่ยแล้วมันมีแรงในการทำงานแบบดูคลั่งรักดูแบบ ดูมีความสุขดูมีแรงผลักดันในชีวิตมีแรงบันดาลใจในชีวิตคบกันแล้วมันพาเราแบบเจริญขึ้นอ่ะอันนี้คือคู่บุญคู่บารมีแต่ถ้าเราคบกับคนคนนึงแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เชี่ยเขาไปไหนวะแบบเขาจะนอกใจเราไหมแล้วแบบว่าเราต้องมีคำถามตลอดเวลาว่าเขารักเราไหมเราต้องมาดูดวงตลอดเวลาเราต้องแบบ ในใจเรากังวลกระวายแบบเขาจะไปมีใครไหมวะหรือแบบ เมื่อไหร่เขาจะทำอันนี้ให้ เมื่อไหร่เขาจะไหนอะแล้วแบบ มันมันทำให้เราหมกมุ่นแล้วเราไม่มีความสุขแล้วน้ำตาเราแบบเราร้องไห้ตลอดเนี้ย อันนี้ไม่ใช่คู่บุญคู่บารมีเราแล้วนะคะ อันนี้คือวิธีการดูง่ายๆเนาะ ดังนั้นก็มีสติเนาะ แต่ว่า มันจะดีนะคะ มันจะดีนะในปีนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนู เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันบ้างนะคะ เออ no no อันนี้เป็นไพ่ Romance Angel ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูลัคนาราศี Financial and Career Let's go control issue stay optimistic about your love life สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการมีความรักที่ดี คือการมี mindset ที่ดี คือการคิดบวกนะคะ แต่บางคนน่ะไม่เข้าใจเลยว่าคิดบวกคืออะไร บางคนแบบ คือได้ยินเขาพูดมากันว่ามองโลกในแง่ดี แต่แต่แบบ แล้วมองโลกในแง่ดีมันทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมาบี้มีมี plan อันนี้คือ plan ในหัวอีกแล้ว ฉันมี plan เยอะมาก ฉันมี plan ในหัวว่าฉันอยากจะสร้างคอร์ส ในการเลือกคน ขึ้นมา เพราะว่ามันมีหลายคนมากที่ วน loop เดิม คือเลือกแต่คนเดิมๆ แล้วเหมือนแบบการอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำๆแต่เปลี่ยนตัวละคร ก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากสอนคนให้คิดบวกว่าคิดบวกคืออะไรจริงๆอะนะคะ Unrequited love ที่ผ่านมาบี้ว่านะ ชาวธนูน่าจะเคยผ่าน unrequited love มาก็คือความสัมพันธ์ที่มันแบบ ที่ผ่านมาคุณน่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรเลยเว้ยกับความรัก เออ แต่ว่าปีนี้เป็นปีทองของคุณ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็คิดในใจว่า ฉันจะต้องได้เจอคนรักที่ดี ฉันจะต้องได้เจอความรักที่ดี ความรักที่ดีจะเป็นของฉันอะไรอย่างเงี้ยคิดบวกไว้อะคิดคิดว่าแบบ ฉันต้องได้เจออะเออ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมามันจะอับปรีแค่ไหนนะคะอันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะ เหมือนเพื่อนกันเลยนะ แบบว่าที่ผ่านมามันจะแย่แค่ไหน เฮ่แค่ไหนก็ตาม แต่คุณต้องคิดบวกว่าความรักที่ดีมันมี แล้วก็พยายามเสพ แบบพวกดาราหรือพวกคนที่เขาดูรักกันมากๆอะเอาไว้ว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องมีแบบนี้นะ ฉันจะไม่เอาความรักห่วยแตกหรืออะไรที่ผ่านมาอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามมองโลกในแง่ดีว่าแบบสิ่งที่ผ่านมามันมันมันคือการให้บทเรียนของเรา แล้วก็ let's go control issue ก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วบี้มั่นใจว่าคุณจะได้เจอ เพราะว่าการที่คุณทำแบบนี้เนี่ยมันจะ attraction ก็คือมันจะทำให้ดึงดูด คือการที่เราบวกอะเราจะดึงดูดขั้วบวกนะคะ มาเหมือนกันเนาะ เราคิดบวกเราก็จะดึงดูดสิ่งที่บวกบวกสิ่งที่ดีๆ เข้ามาหาตัวเราเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูด ซึ่ง ทุกอย่างมันต้องเรียน บี้พูดเลยจากประสบการณ์คนที่แบบเรียน เรียนเยอะอะ คือต้องเรียน ถ้าไม่เรียน mindset เรา mindset เราจะไม่ ไม่เหมือน มันเราจะเหมือนคนปกติทั่วไปอะเออ เข้าใจปะเราจะไม่เหมือนคนที่แบบสามารถที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ราศีมังกร ราศีเอ่อกรกฎ ราศีมีนนะคะ แล้วก็ราศีมิถุน ข้อความนะคะ คนที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบคู่เราในอนาคตหรือคนที่เรานึกถึงเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับเราบ้าง ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา คุยกับฉันบอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการ ฉันคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอ แล้วก็เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันถึงได้เข้าใจว่า ได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าไปนะคะ โอเคนะคะ ธนูคลิปนี้ดี ดังนั้น เขียนอธิษฐานมานะคะ ด้านล่างนะ ว่าขอให้คลิปนี้เป็นของเรา แล้วก็ขอให้เราได้เจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีนะคะบาร์บี้อวยพรให้ทุกๆคนได้เจอนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้บาร์บี้ด้วย ใครที่อยากดูส่วนตัวอยากเรียนดูดวงหรืออยากซื้อของก็แอดไลน์มาได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วไว้เจอกันนะ ฝากกดไลค์ด้วยจะได้แบบไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ของบาร์บี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ